โอ้ไม่ได้เอากล้องถ่ายรูปมาละ
เรียกนี่ย่าดีใจไหมเนี่ย
หมวกไม่ได้ใช้ใช่ไหมหนู
อ่าหมวกถ้าขึ้นชมวิวยังไม่ได้ใช้ครับแต่ว่าถ้าลูกค้าจะตัด
ยังมียังมีต่ออยู่
ขึ้นต่อเหรอคะ
อ่าไปนั่งข้างบน ข้างบนก็ได้อยู่ข้างล่างก็ได้นะครับ
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูที่เขาขึ้นมาจะขึ้นแล้ว
ที่เกี่ยวของด้วยนะครับ
วันนี้ลมดีละไม่ร้อน
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
สวยๆเนาะ
นั่งทำใจทุกคน
ไปไหนต่อ
สูดหายใจเข้าออก
ถ่ายรูปเลยนะ
step ต่อไปนะพี่ พี่ไปที่เคเบิลนั้นเลยจากจุดนี้ไปเคเบิลแล้วโชว์เลยค่ะคนแรก คนอื่นจะได้ทำใจ
พี่พี่วิหนูพูด ตัวแทนของเจ้าบ่าว
แม่มากิ่งไม้พอดีสวยมาก
ตัวแทนของเจ้าภาพ
โอเคลืมตาได้แล้ว พร้อมไหม ไปแล้วนะ
ดีตื่นเต้นดี
นะฮะ คืออันที่มามาจากที่ไหนเอ่ย
ลุ้นดี มาจากฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทราเนาะอันนี้รู้รู้เอ่อรู้รู้จากไหนครับ
รู้มาจากอ่าเพจ เที่ยวปราจีนนครนายก เอ้ยไม่ใช่ดิฉะเชิงเทราปราจีนนครนายก
อือฮึ
ดูในเพจมาก็เลยตามมาดู
อันนี้มามาครั้งแรกไหมฮะ
ครั้งแรกค่ะ
ความรู้สึก สุดยอดนะฮะ
สุดยอดค่ะ ที่ที่ถ่ายรูปเยอะแล้วก็อากาศดีค่ะ
ครับ
สนุก
มากันกี่คนครับทริปนี้
มากันสามคนค่ะ มาเป็นครอบครัว ขอบคุณมากค่ะ
อืม
บันไดกี่เมตร
บันไดสูงกี่เมตรอ่ะ เจ็ดหรือหก เจ๊
เออ อ่า
อืม
ใหญ่จริงๆนะเนี่ย เอ้ยมารับหน่อย
อ่าอืมโอเค
เออ เดี๋ยวเอาวางบนนี้แล้วช่างเลย เนี่ย
อืมอันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
หวานถึง พันธุ์ที่ที่นี่แหละพันธุ์นีล่าพันธุ์ที่ลูกใหญ่ที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุดของจังหวัดปราจีนบุรีเป็นพันธุ์ที่ปุยถึงเนื้อถึงเปลือกเลยนะสามารถแกะแล้วทานเอาช้อนตักทานได้เลยครับ ของเราก็จะเริ่มแต่แต่โหนสลิง
ครับ
เที่ยวปราจีนกินกระท้อนแถมลองกองอีก ตอนนี้ถึงแม้ว่าทุเรียนยังเหลือน้อย <laughs> แต่ ตอนนี้ผลไม้ที่ออกคือกระท้อน นะครับ แล้วก็ลองกอง กระท้อนลูกใหญ่มากลูกนี้โลสองขีด นะครับ และราคาไม่แพงนะครับ <coughs> เชิญเชิญมาเที่ยวปราจีนโหนสลิงกินกระท้อนแถมลองกองได้ตลอดเวลานะครับ